ข่าวแรกในวันนี้ครับ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล ประธานเข็มที่ระลึกและรางวัลประจำปีการศึกษา 2568 แก่ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์จังหวัดภูเก็ตครับ เมื่อวานนี้เวลา 10:20 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล ประธานมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา เสด็จไปยังหอประชุมปฐมจริยา โรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ในการนี้ได้มีการประทานเข็มที่ระลึกและรางวัลประจำปีการศึกษา 2568 โดยโรงเรียนได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2452 และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งเสด็จประพาสหัวเมืองปักใต้ ทรงเปิดโรงเรียนและพระราชทานนามว่าปลูกปัญญา ซึ่งต่อมาสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ทรงรับโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาไว้ในพระอุปถัมภ์
และโอกาสนี้ได้ประทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริหารที่เข้ารับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ รวมทั้งผู้บริหารครูและเจ้าหน้าที่ที่เกษียณอายุราชการ พร้อมประทานเข็มเกียรติคุณให้แก่ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา ที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ 30 ปี 20 ปี และ 10 ปี ตลอดจนจิตอาสาผู้สร้างคุณประโยชน์แก่สถานศึกษา พร้อมทั้งได้ประทานพระโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตน และขวัญกำลังใจให้แก่บุคลากรโดยโรงเรียนปลูกปัญญาขออภัยค่ะ โดยโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานด้วยปรัชญาคุณธรรมนำความรู้ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้อย่างยั่งยืน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมีนักเรียนทั้งหมด 3,130 คน จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงของนักเรียนมัธยมศึกษา ละครภาษาจีนชุดหนูน้อยหมวกแดง และการแสดงนาฏศิลป์ชุดอุลักลาโวย เป็นการแสดงวัฒนธรรมของภาคใต้ เพื่อเผยแพร่ให้คนรุ่นหลังได้รู้จักกับกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลอุลักลาโวย ซึ่งอุลักลาโวยนั้นเป็นคนทะเลค่ะที่มีบรรพบุรุษอาศัยอยู่บริเวณทะเลอันดามันในจังหวัดภูเก็ตกระบี่และก็สตูล โดยจะมีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับท้องทะเลค่ะ
สำหรับมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2553 ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จเจ้าฟ้าขอไปครับ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ในการพระราชทานกำเนิดสถาบันการศึกษา ซึ่งปัจจุบันมีสถานศึกษาในมูลนิธิทั้งหมด 22 แห่งครับ